โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปตทกบินบุรีนะครับ ก็วิ่งมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าโลนะ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ยาวๆไป ตอนนี้ประมาณ สามโมงเก้านาที Buriram ก็น่าจะ ไม่เกินสองทุ่มนะ ขี่ไปแวะไปเรื่อยๆครับ จริงๆถ้าซัดเลยนี่หกโมงก็ วันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ อ่า เรากำลังอยู่ในทริปนี้ครับ เดินทางไป ชม MotoGP สองพันยี่สิบห้า และเป็นครั้งแรกนะครับที่ MotoGP เปิดฤดูกาลสนามแรกที่ประเทศไทยครับ Finish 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 มาถึงแยกนี้นี่ผมก็ถือว่า เป็นเส้นชัยในการวิ่งเส้นทางกรุงเทพ Buriram แล้วนะครับ เขาเรียกว่าแยกกระสันนะครับ ซ้ายมือคือไปลำปลายมาศขวาเข้า Buriram เอ้ยตรงไปเข้า Buriram แล้วขวามือเนี่ยก็จะไปเข้าสนามช้าง อ่ะเดี๋ยวผมแวะไป ทำธุระที่โรบินสันก่อนครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ คืนนี้ก็ว่าทำอะไรเสร็จแล้วก็น่าจะออกมาหาอะไรกินครับ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าคืนนี้เรากินอะไร โอเคครับ วันแรกของการเดินทางครับ ก็มาปิดที่ตรงนี้ก็แล้วกันที่แก่นจันหมูกระทะแฟลตตำรวจ อำเภอเมือง Buriram นะครับ ก็เป็นร้านประจำที่ เราชอบมากินเวลาที่มาทำงานที่ Buriram กันนะ บอกเลยว่าร้านเนี้ยเขาชั่งเป็นกิโล แต่ไม่ได้โลเท่าไหร่ แต่ว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็รสชาติของ หลายๆอย่างเนี่ย คือมาแล้วก็ติดใจมาบ่อยนะครับ อืม ดีกว่าร้านบุฟเฟ่ในกรุงเทพหลายๆร้านนะบอกไว้เลย นี่ฮะช่างเป็นกิโลมาแต่ว่า หมูจะไม่ค่อยเห็นนะครับฝั่งนี้ครับแล้วก็นี่บรรยากาศก็จะโล่งๆโปร่งๆดีครับ อืม คิดตังออกมาบอกเลยว่าไม่แพงแน่นอนโอเคขอตัว กินก่อนครับไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเที่ยงอ่ะกินแต่ข้าวเช้ามาตอนประมาณสักสิบโมงกว่าๆแล้วก็ล็อกคันเร่งยาวมา จากบางนามาถึงที่ผมว่าก็น่าจะมี เฉียดห้าร้อยโลนะอืม สวัสดีวันเสาร์ Happy Race Day MotoGP นะครับแต่วัน แรกของ การแข่งขันนะครับก็วันนี้เป็นวันเสาร์ครับในรอบ Sprint Race อันนี้ก็เวลาประมาณเกือบเกือบเก้าโมงครับ อ่าเรากำลังอยู่ที่ทางเข้าฝั่ง สนามฟุตบอลนะครับ เราก็จะพามาชมบรรยากาศกันตั้งแต่ทางเข้าเลย ตอนแรกข้างนอกเนี่ยรอบๆเนี่ย บรรยากาศก็ยังรถไม่ติดไม่อะไรนะครับแต่พอเลี้ยวเข้ามาฝั่งในสนามนี่บอกเลยว่า คึกคักพอสมควรเลยครับสำหรับวันเสาร์นะ แล้วก็ จริงๆผมมาถึงตั้งแต่วันก่อนแล้วครับเมื่อวานเป็นรอบซ้อมครับก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ดูบรรยากาศเพราะว่าคนมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วเป็นปกติทุกประเทศทุกสนามครับ พอวันแข่งจริงก็อย่างที่เห็นครับ คนที่เป็นขาประจำเนี่ยรู้กันเนี่ยเขาจะมาจองที่กันตั้งแต่เช้าเลยนะ ประตูเปิดแปดโมงเช้าครับ มาช้าก็ได้ที่ที่ นั่นแหละ อยากได้ที่ดีๆต้องมาเร็วๆครับผม อ่านี่ก็ประตูทางเข้าครับ โอเค นี่ฮะ รถอีแต๊กในตำนาน อ่า อ่า นี่ก็ต้องรถยนต์ที่จะเข้าในสนามต้องมีสติกเกอร์นะครับ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เข้าไปจอดข้างในได้ครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นกิจกรรมครับ ตั๋วอะไรนี่มีทางเข้าซื้อเข้ามาได้นะครับตรงนี้ก็ ที่ขึ้นรถ shuttle shuttle แต่น อ่า โค้งแรกก็จะเป็นป้ายสนามช้างครับ Destination of Speed ว้าว คิดถึงมากเลยบรรยากาศแบบนี้แล้วก็โอ้จริงเราเพิ่งจัดไปไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับปีนี้เราได้เป็นสนามแรกและนี่ก็คือ Yamaha Stand นะครับ
รถจักรยานยนต์
แจ็คมิลเลอร์มิเกลลิเวล่าปตาลาโลเล็กซ์ลิน เป็นปีแรกที่เราได้จัดสนามแรก แล้วก็เป็นปีแรก ของหลายๆอย่างครับ อันนี้จากโค้งสิบเอ็ดไปโค้งสิบสองครับช่วงนี้ ตรงนี้ก็เป็น วี ไอ พี เล้านะครับ จะอยู่ตรงโค้งสิบสองครับ สวัสดีกันอีกครั้งครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินไปตรง โดมแก้วนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศที่แฟนๆมารอพบนักแข่งครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มารอพบได้ฟรีนะครับ เพราะว่าเขาจะนักแข่งจะลงจากลานจอดรถตรง วี ไอ พี แล้วก็ เดินเข้ามาที่โดมแก้วเพื่อที่จะเข้าไปในสนามครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่นักแข่งแล้วก็สตาฟทีมงานอะไรต่างๆเนี่ย เดินเข้ามาจากที่จอดรถ เข้ามาทางเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีแฟนๆเนี่ยมายืนรออยู่หลังรั้วกั้นรอนักแข่งรอขอลายเซ็นรอขอถ่ายรูปด้วยครับ ตรงนี้ก็บอกเลยว่าสามารถเข้ามารอได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ถัดจากทางเข้าตรงนี้ที่เขามารอนักแข่งกันครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเป็นส่วนของ กิจกรรมหน้างานครับ มีบูธร้านค้าของแบรนด์ต่างๆ มาออกบูธมากมายครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าไปชมข้างในสนามเนี่ยก็สามารถซื้อบัตรผ่านเข้ามาลานกิจกรรมตรงนี้ได้เหมือนกันรวมไปถึงดูคอนเสิร์ตตอนเย็นได้ด้วยครับ โอเค ส่วนนี้เป็นส่วนที่เขาเรียกว่า paddock นะครับ ก็จะเป็นที่ที่ คนที่ซื้อบัตร paddock เนี่ยหรือว่า วี ไอ พี เนี่ย หรือว่ามีบัตร media เนี่ยสามารถเข้ามา ชมบรรยากาศด้านในได้ รวมไปถึงรอชมนักแข่งงานนี่คุณพ่อของมาเก็ตนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินเรียกว่าเป็นทางเดิน วี ไอ พี เลยแหละ เพราะคนที่จะเข้ามาส่วนนี้ได้ก็อย่างที่บอกครับ ต้องมีบัตรอย่างน้อยสามอย่างที่พูดมาครับ ตรงนี้ครับก็นี่ทาดอซี่ครับกำลังคุยกับทีมงานดูคาติอยู่ เราก็จะพบเจอ นักแข่งทีมงานอะไรต่างๆที่ มีชื่อครับ นี่คือทางเดินที่ปีนี้ทำสวยมากครับ ในส่วนของ paddock นี่นะ ซื้อ paddock เข้ามา หมื่นห้าพัน เนี่ยบางคนว่าแพงสำหรับบางคนนี่บอกว่าคุ้มมาก ผมบอกเลยว่าต่างประเทศราคาแพงกว่านี้เป็นเท่าตัวเป็นอย่างน้อยครับ หมื่นห้าพัน เนี่ย สุดคุ้มสุดคุ้ม อันนี้ครับ คุณสองคนนี่มารอใครครับเนี่ย รอใครครับ รอใครครับ
รอพิตตี้ฮะ รอพิตตี้ครับ
อ๋อมาเชียร์ใครครับเนี่ย
รอหญิงครับ
รอหญิง
ครับ
รอพี่สาวของนักแข่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เมื่อกี้เจอรอพี่สาว
อ่า
รอเจอรอเดียวครับ
เออ รอพี่สาวเปโก้
ครับผม
อ้าวแล้วไม่มีใครรอพี่สาวคอต้าเนี่ย
ไม่เอา
เฮ้ย นี่ฮะเนี่ยก็จะดูบัตรห้อยคอบัตรนี่มีการระบุชื่อนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์
ตัดออกตัดออก
ตัดออกตัดออก นี่ก็คือพาเข้ามาดูในส่วนของ วี ไอ พี ครับ อ๋อ เขาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาหลบร่มกันอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ตรงใต้สะพานทางเข้านี่แหละฮะ นี่ก็คือเลาส์ของ แบรนด์ทีมแข่งต่างๆนะครับ ของ Lenovo ของ อาร์โตมิน่าเอนดูโรนะฮะ ฝั่งแรกตรงนี้ก็จะเป็น เค ที เอ็ม นะ นี่ปังปอนปังปอน ปอนเจอมาร์กยังวันนี้
เจอแล้วครับ
เจอแล้วนะ <laughs> เมื่อวานหลับหลับซะอร่อยเลยอ่ะ <laughs> เขินไหมเขินเห็นตัวเองหลับแล้วเขินไหม <laughs> เออแล้วมาร์กก็แซวด้วยนะเรื่องเรื่องอ่ะ
แม่วันนี้มา
อ่าใครฮะ เอเนียมาครับเอเนียมา อ่านี่ครับ นี่ครับฟรานเชสโกบัญญาครับ อ่าคุณสามารถเข้าไปขอถ่ายรูปเซลฟี่ได้นะครับแต่ก็แล้วแต่นักแข่งนะว่าเขาจะให้คุณถ่ายไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยแต้มดวงกันด้วย บางคนเขาก็ เป็นบุคลิกของเขาครับไม่ว่ากัน นี่ก็แอรอนคาเดตครับ แอรอน แล้วก็ถ้าซื้อบัตร grandstand นะครับด้านหลัง grandstand เนี่ยมันก็จะมองมาลงมาเห็นส่วนของ paddock เหมือนกันนะครับ นี่นะด้านหลัง grandstand ลงมายืนดูได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าตรง paddock เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใกล้ชิดนักแข่งได้เลย อ่า
ไม่พี่อยากให้เห็น อยากให้เห็น อ๋อไม่เป็นไรครับ
อย่าให้เห็นอย่าให้เห็นไส้อะไรนะตับเหรอ
ตับตับไก่แล้วหนึ่ง
ตายแล้ว นี่ครับอเล็กซ์คนน้องครับก็ มาร์คครับมาร์คกับปังปอน แป้งเย็นแป้งเย็น <laughs> นี่บรรยากาศใน paddock ตอนเที่ยงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ คนเยอะเลยนะ เยอะจริงวันนี้วันนี้เยอะจริง นี่วันเสาร์นะครับพรุ่งนี้เยอะกว่านี้อีก โอ้โห โอ้โหพี่ paddock อย่างกับตลาดนัดอ่ะ <laughs> เพราะนี่เขาเปิดให้ขายบัตรหมื่นห้าแล้วก็เพียบเลยครับ ออกมาจากข้างใน paddock ครับออกมาเดินกันข้างหน้าครับเดี๋ยวแวะยามาฮ่ากันหน่อยนึง นี่ครับตอนนี้เราอยู่กันด้านหน้ายามาฮ่าพาวิเลียนครับข้างหน้าก็ มีตัวจำลองรถเอามาจอดโชว์นะครับ คันนี้ก็จำลองของฟาบิโอมาครับ นะมีลายเซ็นติดด้วยครับ คันนั้นก็เบอร์สี่สิบสองครับ ร้อนๆเดินเข้ามาหลบร้อนกันข้างในนี้ได้ครับ
No, uh, ขอบคุณครับ Uh, yeah, thank you, thank you. As, as we say here, ขอบคุณครับ Uh, there you go. Now, massive thanks to everybody for supporting us, supporting Yamaha.
Yeah, last one. Uh, obrigado a todos. That's Portuguese, the, the language I know best.
ตอนนี้เราเข้ามาในบรรยากาศของ pit lane ครับในวันอาทิตย์ครับผม นี่ฮะ ร้อนแรงกับอาพิเลีย ไอ เอส พี ของไอโอกุระครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบูธของพิมาพาแม็กครับ อ่ามีแจกโปสเตอร์ด้วย นี่ก็เป็นส่วนของ Monster Yamaha Energy ครับผม ก็น่าเป็นรถของฟาบิโอ คอตาราโรครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็เป็นปีที่ค่อนข้างดีครับเป็น
เอาอย่าง
ที่ค่อนข้างดีครับ
คันนี้ครับเบอร์สี่สิบสองของอเล็กซ์ลินครับ เลยมาแล้วก็สามารถมาดูฝั่งของ โมโต ทู ได้ด้วยนะครับยาวไปจนถึงบูธของเอเชียทาเลนต์ตรงนู้นเลยครับ นี่นะฮะ โมโต ทู ก็จะเริ่มตั้งแต่ pit ยี่สิบห้า ยาวไปเลยครับอาจารย์สวัสดีครับ ถ่ายกันเองครับอาจารย์ นี่ครับบรรยากาศของ pit walk ครับทางฝั่งของด้านล่างของ grandstand ครับก็ผู้คนอุ่นหนาฝาคั่งเลยครับเพราะว่านี่เป็นส่วนของวันอาทิตย์เป็น วันที่เป็น full race หรือว่า main race แล้วแต่ใครจะเรียกกันครับ นี่เราก็เดินมาต่อทางฝั่งของ pit ของ โมโต ทู โมโต ทรี นะครับ นี่ฮะก็ยังมีผู้คนเดินขึ้นมากันเรื่อยๆครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่แฟนแฟนตัวยงเนี่ยจะได้ใกล้ชิดกับรถแล้วก็นักแข่งครับ อ่า แต่ว่าส่วนของ MotoGP เนี่ยก็แข่งขึ้น fan parade ไปแล้วนี่เดี๋ยว เราพามาเดินดูบูธฝั่งนี้กันครับ นี่ รถของใครกันบ้างรถของใครกันบ้าง นี่ฮะมันเรามา สุดได้ประมาณตรงนี้ครับผม โอเคครับ แล้วก็พอถึงเวลาครับเขาก็จะ ดันเชือกกลับเข้ามาเรื่อยๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะใกล้เวลา ของช่วงกิจกรรมต่อๆไป นะเวลาเขาก็ค่อนข้างจะฟิกครับมีเวลาไม่เยอะเลย ก็ประมาณ ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงได้ สำหรับช่วง pit walk นะครับ นี่ครับข้างหลังเขา เดินไล่เรามาแล้ว นะครับให้เพื่อนๆดูบรรยากาศครับเผื่อปีหน้านะครับมีโอกาสนะใครจะได้ลงมาที่ pit walk ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ เราแนะนำให้เพื่อนๆมาสัมผัสกับประสบการณ์ตรงนี้ครับ ส่วนตัวผมก็เวลาไปดูที่ประเทศไหนก็ พยายามลงไปทุกครั้งครับไปอินโดมาเลเนี่ยลงไปหมดครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง ของสีสันของ MotoGP ครับ และนี่ก็บรรยากาศของ Hero Walk นะครับภายใน พี ที Pavilion นะครับ นี่ก็ก่อนที่นักแข่งจะมาจาก Hero Parade ครับก็ดูฮะมารอกันเต็มเลยครับ แต่วันนี้ข้างใน Hero Walk นี่ค่อนข้างร้อนนะครับเทียบกับปีที่แล้วนี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ปีนี้ทำไมรู้แอร์ร้อนนี่ไม่รู้เสียปะเนี่ย โอ้โหกว่าจะหลุดออกจาก Hero Walk มาได้ครับสุดยอดเลย ใครบอกว่าปีนี้คนน้อยอย่าไปเชื่อนะครับหน้างานนี่คนเพียบเลยครับนี่ครับมาตรงนี้ครับก็อยู่ที่หน้า Yamaha Pavilion ครับนี่ก็เป็น กิจกรรมนี่ก็เป็นกองเชียร์ของ Yamaha เข้ามาครับมากันเต็มๆเลยครับ แหม แล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับ MotoGP ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็กับบรรยากาศที่เราพาเข้ามาชมในงาน อาจจะไม่ได้ชมในแท็กนะ เพราะว่าอันนั้นเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเราลงใน YouTube เนี่ย รับรองเลยว่าช่องบินแน่นอน เราก็เลยเป็นคลิปของการพามาชมบรรยากาศในงานนะครับเท่าที่พาชมได้นะครับ ก็คลิปนี้ Moto Moment ก็ขอตัวไปก่อนครับ วันนี้นะครับขากลับการเดินทางของเราในทริปนี้ยังไม่ ปิดทริปนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะกลับทางตาพระยานะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายตรงแยกวัดขุนก้อง เพื่อที่จะไปทางอุทยานแห่งชาติตาพระยาไปผ่านเขาช่องตะโก เพราะว่า ปีนี้เราตั้งเป้าจะเก็บลายเซ็นของอุทยานแห่งชาติ นะฮะ ที่เซ็นลงในพาสปอร์ต ปกติอุทยานแห่งชาติเนี่ยจะมี พาสปอร์ตแล้วก็ตราประทับนะครับ แต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเพิ่มลายเซ็นน่ารักน่ารักของเจ้าหน้าที่เข้าไปก็เลยทำให้ผมมีไฟในการจะ เก็บตราประทับแล้วก็อุทยานอ่าแล้วก็ลายเซ็นของเจ้าหน้าที่อุทยานอีกครั้งนึงครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าที่อุทยานแห่งชาติตาพระยาเนี่ยเราจะได้ลายเซ็นอะไรมากันครับก็ ขากลับครับ เช่นกันเราเดินทางกับ All New Yamaha Nmax คันนี้ผมขี่ตัว Tech Max ครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทางของผมที่ Max ขี่ตัว Standard เป็น All เป็น All New Nmax เช่นกันนะฮะจากตรงนี้ไปก็ประมาณ หกสิบ กว่ากิโลครับ ก็ถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติตาพระยา ครับพี่ พอดีไป MotoGP มาขากลับก็เลยกลับทางนี้มาเอาซะหน่อย ฮะ ซื้อมีมีขายไหมพี่ ที่นี่มีอ่ะนี่นี่มีขายไหมสักเล่ม เออ สักเล่ม เอามาเลย โอ้แต่แล้วไม่มีหรอก เสียใจ อ่ะลองดูพี่ นี่รุ่นแรกๆเลยอ่ะ <laughs> เปิดซิงเลย พี่ได้เซ็นเปิดซิงเลย อันนี้ได้เป็นลายเซ็นอะไรพี่ กวาง หกสิบเกษียณได้เข้าอุทยานฟรีพอดี อืมอุ้ยสวยมาก นี่ <laughs> น่ารัก มีอันเดียวเหรอพี่ คนอื่นไม่อยู่เหรอ อ๋อเสียดาย นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกแผนที่อะไรนะ คอนทัวร์ นะมันมีระดับความสูง <laughs> นี่นะครับก็จะเป็นโมเดลแบบจำลองแผนที่อุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับตะกี้เราวิ่งมาเส้นสามสี่แปดเนี่ยผ่านตรงนี้ โนนดินแดงนะครับแล้วก็ตรงเส้นแดงเนี่ยเป็น เขตของบุรีรัมย์ที่ข้ามเข้ามาสระแก้ว นะฮะก็ตรงนี้ก็จะมีด่านตรงด่านเนี่ยก็จะมีทางเข้าไปตรงหน่วยพิทักษ์ผาแดง ไปเป็นจุดชมวิวตรงนั้นได้นะครับ พอข้ามลงมาช่องตะโกปุ๊บก็จะเป็นเขตสระแก้วนะครับแล้วก็ตัว หมุดตรงนี้ก็คือที่ทำการอุทยานนะฮะแบบจำลองนี่ก็ จะแสดงคล้ายๆ contour เป็นระดับความสูงด้วยแล้วก็จะเห็นว่า ฝั่งของบุรีรัมย์เนี่ยฝั่งของอีสานใต้เนี่ยมันจะเป็นที่ราบสูงที่ยกตัวขึ้นไป นะครับรูปพรรณสันฐานจะเป็นอย่างนี้โอเคครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับทริปนี้นะครับกับการไปชม MotoGP แล้วก็มาเก็บลายเซ็นที่ อุทยานแห่งชาติตาพระยาครับทริปนี้ Moto Moment กับ วี อาร์ Thai Rider ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ